เปิดตัวรายการใหม่ We Share รายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวชีวิตจริงของคนพิการที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณ Thai PBS Podcast เปิดตัวรายการใหม่ครับ We Share รายการที่จะมาร่วมแบ่งปันเรื่องราวหลากหลายแง่มุมของคนพิการ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาคนพิการ หมอ หรือโค้ชเพื่อเปิดมุมมองว่าความพิการนั้นไม่ได้ลดทอนความสามารถในการสร้างสิ่งดีๆ ให้กับตนเองและผู้อื่น
มาร่วมแชร์ ร่วมเล่า เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้มาเติมเต็มในส่วนที่หายไป เพื่อให้ได้ใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลและเป็นสุข ภายใต้ความแตกต่างอย่างเท่าเทียม ใน We Share
จากเป็นทหารที่เป็นรั้วของชาตินะครับ กับการมาเป็นคนพิการนะครับ ที่เดินเข้าสู่สังคมอะครับ มันเหมือนมีสายตาที่คอยมองเหยียดว่า เอ่อ เราคนพิการจะมาขอเงินเขาหรือเปล่า จะมานั่งขอทานตรงนี้หรือเปล่า มันมีครั้งหนึ่งที่เคยโดนไล่ เพราะว่าเขากลัวมาขอเศษเงินตรงหน้าร้านเขาอะไรแบบเนี้ยครับ ก็เลย อะ ลองสู้ดูสักรอบหนึ่ง ดูให้แม่เห็นดูอีกสักรอบหนึ่ง ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ พยายามสู้ให้ถึงที่สุดนะครับ
ใช้ชีวิตบนความพิการมา สี่สิบ กว่าปีแล้ว สิ่งที่เธอเคยเป็นอะ ฉันก็เป็นมาแล้ว ฉันก็รู้สึกแบบนี้มาแล้ว ปัญหาทุกปัญหามีทางออก หนูเชื่อคำนั้นจริง ๆ ถ้าเราอยู่ในบ้านเราแล้วเราไม่สุขอะ ออกไปข้างนอกยังไงก็ไม่สุข ความสุขคนอื่นไม่สามารถจะสร้างสรรค์ให้เราได้ ถ้าเราไม่สุขกับมันน่ะ ถ้าเรามีความสุขมันต้องอยู่ตั้งแต่ข้างในอะค่ะ ถ้าเราหัวเราะอยู่ข้างใน ข้างนอกมันก็หัวเราะกับเราด้วย
เราจะไม่ใช่หมอคนแรกของท่านเมื่อท่านเข้าโรงพยาบาล แต่เราจะเป็นหมอคนสุดท้ายก่อนที่ท่านจะออกจากโรงพยาบาล จากการทำให้คนไข้ในโรงพยาบาลกลับไปอยู่บ้านได้ ตอนนี้เราเอาคนพิการที่อยู่ที่บ้านน่ะออกมา train เอามาฝึกเพื่อให้เขาเป็นซุปเปอร์คนพิการ น้องเป็นมะเร็งกระดูก เป็นตั้งแต่อายุ แปด ขวบ ตอนนี้เป็นตัวตึงที่สุดของทีมชาติไทย เป็นนักกีฬาที่ดีมากเก่งมาก และมีวินัยสูงมาก
สวัสดีค่ะ พบกับแนนณรดาก่อสุวรรณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอวินยูนำชัยเจนกิจครับ
พบกับเราสองคนใน We Share ทาง Thai PBS Podcast เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งพวกเราจะมาร่วมแชร์ร่วมเล่าเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน ได้ใช้ชีวิตกันอย่างสมดุลแล้วก็เป็นสุขบนความแตกต่างได้อย่างเท่าเทียมค่ะ
รับฟังเรื่องราวดีๆเหล่านี้ได้ในรายการ We Share ทุกวันพุธนะครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และระบบ Android รวมทั้ง Podcast ในช่องทางต่างๆ ที่ทุกคนรับฟังอยู่ เริ่มวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ ยังมีรายการน่าสนใจอีกมากมาย ติดตามได้ใน Podcast Review ครับผม